Fun, fun, fun with phonics. อ่ะ In the alphabet fun มาสนุกด้วยกันนะ The alphabet fun. สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะมาสนุกด้วยกันกับ The Alphabet Fun ออกัสสงสัยมาก ๆ เลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไร
It.
เสียงอะไรนะ
It.
เสียงอะไรกันคะเนี่ย
It, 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 it.
เพื่อนๆได้ยินกันไหมคะ ออกัสว่าน่าจะเป็นเสียงของตัวอักษรนะคะ สงสัยมากๆเลยค่ะ งั้นเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
E E
It.
It
It, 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 it. What a lovely day.
วันนี้เป็นวันที่สดใสจริงๆ
It, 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 it.
B B B B
A.
Er Er
A.
B
Rab
Rab.
B
It.
Bit
Bit.
Rabbit.
Rabbit.
The rabbit is so cute. เจ้ากระต่ายน้อยน่ารักจังเลย
It.
It
It. Hit.
Hit.
The rabbit hit the snake.
It.
It
It. Pit.
Pit.
The fox fell into the pit.
It
It. Fit.
Fit.
Wow, the rabbit is fit. เจ้ากระต่ายแข็งแรงขึ้นมาเลย
It.
อ๋อ เสียง it ที่เราได้ยินกัน นั่นก็คือเสียงของตัว I และตัว T รวมกันนี่เองค่ะ it วันนี้เป็นเรื่องราวในฟาร์มที่มีกระต่าย และก็มีสัตว์ดุร้ายต่างๆ อยากจะมากินเจ้ากระต่ายค่ะ แต่ว่ากระต่ายก็สามารถต่อสู้กับสัตว์ต่างๆได้ เพราะว่ากระต่ายนั้นฟิตนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะฟิตเหมือนเจ้ากระต่าย ก็ต้องออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็กินของที่มีประโยชน์นะคะ ว่าแต่เพื่อนๆจำคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย it กันได้หรือเปล่านะ ถ้ายังจำไม่ได้ เราไปทบทวนคำศัพท์ด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ร้องตามมอกัสเลยนะคะ One two three let's go. R ab rab
R ab rab.
B it bit
B it bit.
Rabbit กระต่าย
Rabbit กระต่าย
เก่งมาก ๆ เลยค่ะ It hit.
H it hit.
It hit.
H it hit.
Hit ตี
Hit ตี
Awesome. It pit.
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 Pit หลุมพราง
Pit หลุมพราง
Excellent. It fit.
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 Fit แข็งแรง
Fit แข็งแรง
ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มอีกตั้ง สี่คำเลยนะคะ เอ๊ะ เงาอะไรน่ะ อ๋อ ได้เวลาของ Phonics Game เกมจาก The Alphabet's Fun กันแล้วค่ะ มาทดสอบการฟังของพวกเรากันเลยดีกว่า ตัว it มารอแล้ว ต้องเติมตัวอักษรอะไรข้างหน้านะ ฟังกันให้ดีๆล่ะ
Pit.
It หรือว่าจะเป็น hit อ้าว ไม่ใช่คำว่า hit ค่ะ ฟังอีกสักรอบดีกว่า
Pit.
อ๋อ เป็นเสียงของตัว P นี่เอง เย้ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือคำว่า pit ที่แปลว่าหลุมพรางนั่นเองค่ะ เก่งมาก ๆ เลย วันนี้พวกเราก็ผ่าน Phonics Game กันไปแล้ว ได้เวลาของ Phonics Fun กันแล้วค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง
Phonics Fun!
Hi, my name is Ken.
Hi, my name is Jaidi.
ในช่วงนี้เราจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างตัวอักษรในแบบของพวกเรากันค่ะ
Wow!
แถมยังได้ผสมเสียงสร้างคำกันอีกด้วยนะคะ
Superb!
วันนี้ออกัสจะสร้างตัว it e t it
Today I'm gonna make the letter F.
Today I'm gonna make the letter P.
เพื่อนๆเลือกตัวอักษรแล้วทำตามพวกเราได้เลยนะคะ Are you ready?
Yes!
Let's
Let's make letters!
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะสร้างตัวอักษรกันแล้วค่ะ อุปกรณ์ก็มี paper pencil and marker
Color and scissors.
Chopstick and tape.
ขั้นตอนแรกเราจะวาดตัวอักษรของพวกเรากันค่ะ ลุย
Next, we're gonna bold the drawing line.
With the markers.
ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกค่ะ ลุย เราจะมาตกแต่งตัวอักษรของเราให้สวยงามค่ะ ต่อไปเราจะตัดตัวอักษรของเรากันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะติดตะเกียบเข้ากับตัวอักษรของเราค่ะ And there you have it. เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห ทำไมตัว F ของน้องเคนถึงมีกล้ามด้วยล่ะคะ
เพราะว่า F มาจาก fit ครับ
ที่แปลว่าแข็งแรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง และทำไมตัว P ของน้องใจดีถึงมีหลุมตรงกลางด้วยล่ะคะ
P ของน้องใจดีมาจากคำว่า pit ค่ะ
ก็เลยทำเป็นหลุมพรางตรงกลางตัว P นี่เอง
ใช่ค่ะ
ได้เวลาที่พวกเราจะไปเชิญตัวอักษรกันแล้วค่ะ Let's
Let's make words!
make
I've got F. F said F.
I've got this. It. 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 Let's say together. You said. I said it. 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 Fit.
Fit.
Fabulous. เก่งมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย ใจดี It's your turn.
I've got P. P said P.
I've got this. It, it, it. Let's say together. You said P. I said it. P. It, P. It, pit. Excellent. เก่งมาก ๆ เลยค่ะ สนุกกันไหมคะ กับการผสมเสียงสร้างคำกันในวันนี้
สนุกค่ะ
แล้วมาสนุกด้วยกันใหม่ในรายการ The Alphabet's Fun มาติดตามชมกันนะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
A S R O B Z C Z D Z.